สวัสดีครับผมช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เรามากันฟังวิเคราะห์ ของฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ วันนี้สลบ <laughs> ถามว่าทำไมพูดวันนี้เพราะผมอัดคลิปวันที่ 12 เลยนะครับ หลังจากแตก 3 ตัวไปวันนี้สลบเลย <laughs> ต้องขอประทานโทษครับ ฮานอยปกติวันนี้ ที่ผมดูมานะครับที่ผมดูมา หลังจากท้าย 5มันจะตาม 6 7 นะครับ ผมว่าผมชอบ 6 7 ฮานอยปกติวันนี้ชอบ 6 7 นะครับ เด่นอีกตัวนึงคือ 0 6 7 0 6 7 ชอบ 7 ครับ ขารุดขาวิ่งจัด 7 นะครับ ทำไมถึงชอบ 0 เพราะว่าอะไรเพราะว่าเลข 10 แต้มอ่ะ10 แต้มบวกกันได้ 0 5 บวก 5 บวกกันได้ 0 นะครับ เจาะ 07 ครับ 27 ครับ 27 ตอนแรกนึกว่าจะหาย 2 กลับมาหลอนอีก 2 กลับมาหลอนอีก <laughs> นึกว่าจะหายไปกลับมาหลอนต่ออีก แล้วก็ สักครู่นะครับ 67 ครับพี่น้อง 87 ครับ แล้วก็ชุด 6 ครับ 06 ครับ 56 ครับ หลักร้อยในเมื่อฟัน 7 หลักร้อยก็ใส่ 5 นะครับ เฮ้ยขอประทานโทษครับหลักร้อยใส่ 6 เบอร์ครับเพราะอัดเลยจริงผมยอมรับว่าตอนนี้หนาวตอนนี้หนาวมากด้วยอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยนะครับเอาง่ายๆเลยเด่น2ตัว 6 7 จะไปใส่105ก็กระไรอยู่เนาะ <laughs> ก็ใส่105ก็กระไรอยู่ ถ้ามาศูนย์วันนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับถ้ามาศูนย์ก็ขอให้เป็น07 06ที่เด่นของเราแล้วกันของผมแล้วกัน ฮานอยปกติ เดินมา3รอบติดนะครับ3รอบติดแล้วก็มาหลุดรอบนี้ แล้วก็หลุดรอบนี้ฮานอยพิเศษ ก็ท่านรู้อยู่ฮานอยพิเศษเดินมา2รอบติดแล้ว เนาะฮานอยปกติออกผล 18:30 น.ครับ ลองดูพิจารณาดูได้นะครับลองพิจารณาดูก่อน ถ้าไม่เชื่อผมสังเกตจากยอดวิวผมดูเลย ว่าไหนที่ตัวไหนเดินดีปุ๊บคนจะไปกระจุกอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> แล้วสังเกตไปกระจุกอยู่กันมากๆปุ๊บดุดแต่ไอที่พิเศษมาดีประมาณเนี้ยส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ผมสังเกตจากยอดวิวผมรู้เลยวันนี้ฮานอยปกติคนดูเยอะประมาณหลัก 4,000 แต่ฮานอยปกติไอฮานอยพิเศษคนดูแค่อยู่ไม่ถึง 2,000 ฮานอยไม่แสดงว่าคนชอบเรื่องอย่างคนชอบเล่นฮานอยปกติเนาะก็เป็นไปได้นะครับถามว่าแม่มีบางท่านคอมเมนต์ว่าทำไมไม่เน้นเลยไอ้นี่เนี่ยผมเน้นแล้ว6หางท่านจะเล่นผมเน้นมาให้แล้วจะให้ผมวางสักกี่หางนะ <laughs> เนาะ ลองพิจารณาดูนะครับฮานอยปกติขอให้มันหลุดไปแค่รอบเดียวขอให้วันนี้มาแล้วกันขอให้รอบนี้มาแล้วกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์ตนิเคอินะครับต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามาดูนะครับท่านเพิ่งกดติดตามก็ต้องกราบขออภัยยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ รบกวนอย่ากดดูรบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับอย่าใครแอบลักไก่มานะเพราะถ้าท่านกดข้ามโฆษณาผมเลยผมจะไม่มีรายได้เลย <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ